สวัสดีค่ะ วันนี้มีโครงการดีๆ ทำเลใกล้มหาวิทยาลัยมาแนะนำกันค่ะ ความภาคภูมิใจของการอยู่อาศัย ตั้งแต่ซุ้มทางเข้าโครงการที่ใหญ่โตและกว้างขวางมากๆเลยค่ะ ระบบรักษาความปลอดภัยมีรปภ. 24 ชั่วโมง สำหรับการเข้าชมโครงการ เรามีมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ดังนั้นมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้เลยนะคะ ออกแบบให้โครงการร่มรื่นด้วยการวางตำแหน่งสวนขนาดใหญ่ไว้ด้านหน้าโครงการ ในสวนจะมีลานกิจกรรมที่ให้ทุกคนในครอบครัวได้ร่วมกันทำกิจกรรมได้อย่างหลากหลาย เครื่องออกกำลังกายรับกับบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงาม สนามเด็กเล่นที่จะช่วยสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินให้กับเด็กๆ ภายในโครงการออกแบบให้ถนนเมนกว้างถึง 16 เมตรเลยค่ะ เรามาดูแบบบ้านกันเลยนะคะ แบบบ้านหน้ากว้าง 5 เมตร พื้นที่ใช้สอย 105 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 18.7 ตารางวา โซนด้านในพื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะ ห้องรับประทานอาหารรองรับ 4-6 ที่นั่งเลยนะคะ ห้องรับแขกวางโซฟาขนาดใหญ่ได้อย่างสบายเลยค่ะ ด้านหลังเพิ่มผนังรองรับการต่อเติมมาให้ด้วยนะคะ ลงเสาเข็มไว้ให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมต่อเติมเป็นห้องครัวขนาดใหญ่ที่ใช้งานได้จริง ภายในบ้านใช้หลอดไฟ LED ประหยัดพลังงานค่ะ ชั้นบนจะแบ่งออกเป็น 2 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ มี master bedroom ขนาดใหญ่ที่วางเตียงขนาด 6 ฟุตได้อย่างสบายเลยค่ะ ที่นี่โครงการบ้านพฤกษารังสิตธัญบุรี 2 อยู่ห่างจากมหาลัยราชมงคลธัญบุรีไม่กี่นาทีเท่านั้น สนใจข้อมูลเพิ่มเติม add ไลน์ได้เลยนะคะ แล้วพบกันที่โครงการค่ะ